สวัสดีครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วก็มานำเสนอเป็นตู้ลำโพงเคลื่อนที่อเนกประสงค์ Wharfedale Pro อี แซด สิบห้า เอ สำหรับคลิปนี้ ก็มาแนะนำกันอีกเช่นเคยครับเป็นตู้ลำโพง Wharfedale Pro อี แซด สิบสอง เอ นะครับรุ่นนี้ก็เป็นตู้ลำโพง ขยายในตัวนะครับเคลื่อนที่ได้นะเป็นตู้ลำโพงอเนกประสงค์ก็ว่าได้นะครับ ขนาด สิบสอง นิ้ว สอง ทางพร้อมเสียงแหลมที่ชัดเจนตู้ Wharfedale Pro แบรนด์ดังจากประเทศอังกฤษนะครับ ด้านหน้าก็จะมีไฟ blue ไฟ blue บอกสถานะว่าตอนนี้กำลังทำงานอยู่นะ ครับ ทีนี้เราก็มา ดูว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับก็จะมีไมโครโฟนมาให้นะครับ ย่าน วี เอช เอฟ นะครับ แล้วก็รีโมทคอนโทรลควบคุมระยะไกลนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็มี หูจับนะครับ มีหูจับมาให้ด้วย ครับด้านบนก็มี ที่จับมาให้อีกนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับ สำหรับ ลากจูง แล้วก็มีล้อนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับรุ่นนี้จะมีแบตเตอรี่ในตัวให้ด้วยนะครับเผอิญว่าไม่ได้ชาร์จไว้นะครับ ด้านหลังก็จะมีฟังก์ชัน option เยอะแยะมากมายนะครับ มาดูที่ตัวคอนโซลของ Display ยู เอส บี นะครับเล่นไฟล์เพลง เอ็ม พี สาม นะครับตอนนี้กำลัง เปิดจากตัวเครื่องนี้นะครับเป็นเพลงประกอบนะครับ รุ่นนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ หน้าจอเป็น แอล อี ดี Segment นะครับมีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะครับ volume ปรับ เพิ่มดัง ของเสียง ของเสียง เอ็ม พี สาม นะครับช่อง Input ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็ Jack Phone นะครับ แล้วก็มี อาร์ ซี เอ ขาวแดง ผมใช้ Line Out ของตัวนี้นะครับเข้าไปที่ตัว Mixer แล้วก็บันทึกเสียงให้ลูกค้าฟังนะครับ มีสวิตช์ นะครับปรับเลือกเป็น Line หรือ เอ็ม พี สาม นะครับ volume ปรับไมโครโฟนนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ไมโครโฟนดูนะครับ ทดสอบ อันนี้คือเสียงของ ไมค์ของรุ่นนี้นะครับ อี แซด สิบสอง เอ ครับ ตอนนี้กำลังใช้ไมค์ตัวนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ Echo เข้าไปดูนะครับ สำหรับร้องเพลงคาราโอเกะนะครับ ให้เสียงที่ นุ่มนวลนะครับ ดีมากเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ชมครับ แต่เป็นเรื่องจริง <laughs> มี อี คิว แต่งเสียงมาให้ด้วย นะครับ ห้า แบนด์ อี คิว เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นไมค์ผู้บรรยายก่อนนะครับ นี่นะครับเป็นไมค์ ไมค์ลอย นะครับ อ่ามีมาดูกันต่อ ก็ยังมีในส่วนของสวิตช์ที่เลือก แบตเตอรี่หรือว่าเป็นไฟ เอ ซี ไฟบ้านนะครับ หมดแล้วก็ชาร์จใหม่ได้นะครับ ยี่ห้อนี้ มี volume นะครับ ปรับ เอ็ม พี สาม ปรับไลน์นะครับ volume Echo แล้วก็ Master Volume นะครับ ไมค์ลอยนะครับ volume ไมค์ลอยครับปรับเสียงดังเบานะครับ รุ่นนี้ก็ตะแคงข้างนะครับทำเป็นมอนิเตอร์ได้ด้วยนะครับ สังเกตจะมีตัว ด้านข้างมาให้นะครับ ทดสอบกันไปแบบคร่าวๆนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะเข้ามาทดสอบเสียงได้ที่ร้าน ทางร้านก็มีบริการจัดส่ง หรือว่าลูกค้าอยากจะดูรายละเอียดต่างๆ คลิปวิดีโอก็ไปดูที่ช่องของทางร้านได้เลยนะครับ ราคาพร้อมรายละเอียดนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงบรรยายกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ